เฮ็ดหยังครับไอ้บัง
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับเอาละครับประมาณวิธีการ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องของรถ อะไรเนี่ยเก้าสิบแปดศูนย์แปดนะครับ
เก้าสิบแปด เอ็ม เก้าแปดเนาะ
เอ็มเก้าแปดครับน้องเพิ่งนะครับ
เฮ็ดอย่างนี้ครับ
โดย คนรอนะครับ
เนี่ย
เปลี่ยนนะครับ
คนรอ <coughs> คนรอเป็นคนเปลี่ยนบ่
ครับ
เอา น็อตเบอร์ยังไง
ฮะ
น็อตเบอร์ยังไง
ได้น็อตเบอร์เท้าสองครับ อุ้ย เบอร์เท้าสองนะครับ
เบอร์เศร้าสองสิ
จำน้นหลุมนะ
เอาไปปลดมาเลย ไม่ต้องหรอกนะครับ
กดตัวไหน
หัวยันจำ
แทนวัดผมดึงแล้ว
ว่าถึงไหม
ดึงแล้วดึงแล้วบ่พอด้วยนะไอ้กับไอ้ไอ้บางกบ
ว่าพอดี ขาดเนี่ยพอดี
เออพอดีพอดี สำหรับ เอ็ม เก้าแปด ศูนย์แปด นะครับ
ทางเมียชีวิตตัวให้
ลมแห้งครับ
เออ
อากาศหนาว
พี่หันกองนะครับ
กันกองเลยครับเนี่ยเอา
หันกองกองก็ขันออกง่ายๆนะครับ นะครับ ขันเนี่ยเขาน้อยนะครับเอากองไว้ทำไหมกอง
โอ้โหอยู่แดดเนี่ยอุ่นดีเว้ย
นี่ครับเขาก็ใส่กวางตัวไม้เข้าไปแล้วครับ
อืมคลิปนี้พี่บังพาเปลี่ยนไทยครับ เอาใส่เรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้นี่โทรศัพท์ใส่เขา
เอา เอาคักเกครับ ซ้ำครับ
เพราะมันใจกระซ้ำป่ะ
ครับเมื่อวันเดย์ก็ซ้ำอยู่นะครับกวางครับ
เอาแค่ตึงมือซื้อเนาะ
เอาพ่อพ่อเต็มมือครับ
ไม่ต้องเอาโซคันย่ำแน่นเนาะ
ว่าต้องยำครับ
แล้วที่นี่
ตรงนี้ครับตรงนี้เขาก็ทำความสะอาดลูกค้าผมเลยครับ
อืมนี่มาตรฐานครับ
เออครับทำความสะอาดเพื่อนครับ นะครับ
อืม บัดที่นี่ก็อุด กดอ่างเติมน้ำมันครับ
เรา เติมมันครับแบบนี้ครับ
ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับ
ง่ายๆครับเป็นเอาเป็นอย่างอยู่บ้านก็ได้นะครับ
แชมป์ย้อนหลุม
ติดกับว่าตึง
<laughs>
แล้วก็แค่พอตึงมือนะครับ
พอถึงมือเนาะ
เออครับเขาจะขันเนียนนะครับแล้วเราติขาดนะครับ
ครับ อย่าลืมว่าน็อตเบอร์เช้าสองนะครับไอ้กบบอก
ครับเบอร์สามสองครับพ่อขันตึงมือธรรมดาเลยครับ นี่ครับตรงนี้ครับพ่อนะครับ ตรงนี้ครับพ่อครับ เนี่ยแกแกแกดีกับซ้ำหมดแล้วครับ
ซ้ำพอมปะ
ซ้ำเล็กน้อยครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ครับมาเติมครับประเทศ เนียนแท้
เอาทำความสะอาดก่อนนะครับวันนี้ต้องทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวนิดครับตัวนี้ครับ
เติม เติมทำไหมไม่เติมอะไร
บังกบพอใส่กลวยเลยนะครับ
ใส่นะครับเนี่ยครับสูตรง่ายๆนะครับง่ายๆ
โอ้ต้องนิ่งเติบแล้วครับเนี่ยไปเติมได้เนี่ย
ใจเขาต้องมั่นคง
เดี๋ยวต้องมันมันโค้งพอมันบ่
นะ
เบิดเลยครับคันบ่เบิดกระท่อนใส่กันก็ได้ครับ
เอ้ยเอ้ยทำไมเราไม่มี
เนี่ย บ่มั่นคงปานใดนะลูกพี่
ใส่กล้วยดีกว่าบ่
งานนั้นมันมาถึงอะไร
เฮ้ยเบิดแท้เบิดเนี่ย หมดไปแล้วหนึ่งแกลลอนนะครับ แกลลอนละหกลิตรนะครับ
ใส่ไปได้เดี๋ยว
อ่านี่เหลือไว้ลิตรนึงด้วย ทั้งหมด สิบจุดเจ็ดลิตรนะครับเพื่อเข้ากองไปพร้อม เติมไปสิบลิตรเลย เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมปิดฝานะครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับ
ครั้ง
มาทานมาทานบังกบ แม้นเอาถ่านน้ำมันออกนะ เดี๋ยวคือไว้ผม เดี๋ยวจะทดสอบระบบการทำงานครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ สำหรับแค่นี้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด นะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับ สวัสดีครับ